หนูแบบเคยได้ยินลูกค้าถามว่าไอใช้เครื่องของเรากับนั่งขมิบ
อ๋อไอ้เครื่อง
แบบน่ะ เออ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 มันต่างกันยังไงอะของเราอะตอนที่ทำคือนอนอยู่เฉยๆสบายมากอุ่นๆเลยตอนที่หนูทำอะ
Happy Chair อะไรเงี้ยนะ อ่าเออเออเออ
เล่นโทรศัพท์สบายมากและไอ้ขมิบอะมันเป็นยังไง
จริงๆมันทำงานกันคนละแบบไอ้พวกเครื่องพวกเนี้ยมันจะคล้ายๆเครื่องที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อของเรามาขยับจริงๆมันคือเทคโนโลยีเดียวกับ HIFEM แต่ไม่รู้คนทางบ้านรู้จักป่ะคือ HIFEM ก็เป็นเครื่องทุกคนอาจจะเคยได้ยินเครื่องสร้างซิกแพค
อ๋อเออเออเออ อืม
ซึ่งอันเนี้ย
ติดไปอย่างเงี้ยเหมือนที่ติดอย่างเงี้ย
มันก็คือเทคโนโลยีเดียวกันแต่ไปกระตุ้นให้อุ้งเชิงกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ยมันขยับเยอะๆจนมันแข็งแรงก็ทำให้มันบีบกระชับรัดขึ้นแต่มันก็
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหรอเออ แล้วมันจะเมื่อยไหมหมายถึงว่าข้างในเราจะเป็นอะไรปะ
อาจ จะรู้สึกไม่เป็นเพราะมันทำงานกับกล้ามเนื้ออย่างเดียวแต่ว่าคือมันก็ช่วยประมาณนึงในบางเรื่องบางราวแต่มันก็ต้องไม่ได้ช่วยในเรื่องของการที่ผนังเยื่อบุมดลูกมันได้มันผลัดเซลล์ผิว